กราบสวัสดีครับ พบกับลุงเอ็กพาแซ่บนะครับ วันนี้จะมาดูคุณยายทองหยิบ แกงขี้เหล็กนะครับ ใส่หนังหมูครับผม ตอนนี้ก็ผัดพริกแกงลงไปแล้วนะครับ นี่ครับหนังหมูต้มใหม่ๆครับผม ก็มีขี้เหล็กนะครับ มีเป็นดอกมันนะครับ แล้วก็ เป็นใบมันปั้นๆครับผม ไปเลยครับ ไปแกงกันเลยครับ ผัดพริกแกงให้หอมนะครับ แล้วยายก็ใส่กะทิลงไปนะครับ ไม่ต้องใส่น้ำมันก็ได้ครับ เพราะความมันของกะทิมันอยู่แล้ว แต่ตอนผัดเราก็ต้องใส่น้ำมันเล็กน้อยนะครับ ฉุนฉุนฉุน เมนูนี้อร่อยครับผม กินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ ซอยพริกน้ำปลานะครับ ก็คั่วให้หอมก่อนนะครับ ให้กะทิแตกมันพริกแกงหอมๆครับผม พอคั่วให้หอมเราก็เติมกะทิลงไปอีกหน่อยนึงนะครับ แล้วก็จะเคี่ยวให้หอมให้กะทิแตกมันนะครับ ใช้พริกแกงเผ็ดนะครับ ง่ายๆครับผม ใครๆก็ทำได้นะครับ กะทิเริ่มแตกมันนะครับ ยายก็ใส่ น้ำปลาร้าลงไปครับผม น้ำปลาร้านี่เราต้มสุกแล้วนะครับ จะต้มสุกหรือดิบก็แซ่บคือเก่าครับพี่น้อง ตามด้วยของแซ่บของนัวพี่น้อง ชูรสนะครับ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ ตามด้วยรสดีครับผม สมัยนี้สะดวกสบายครับผมรสดีนะครับ เพื่อความนัว
รสดีก็ไม่ได้
เดี๋ยว ตัดน้ำตาลนิดนึงนะครับ อย่าเพิ่งตัดมากนะครับ เพราะว่ามันก็มีความหวานในกะทิของมันนะครับ น้ำปลายังไม่ต้องใส่นะครับ พอเราใส่ปลาร้าไปแล้ว แล้วก็ในพริกแกงมันก็มีเกลืออยู่แล้วครับผม ถ้าไม่เค็มเราเติมได้นะครับ
ใส่เลยเนาะ
เสร็จแล้วครับผม ใส่ผักขี้เหล็กต้มลงไปครับผม ใส่ใบใส่ยอดลงไปนะครับ
ดอก
ตามด้วย ตามด้วยดอกขี้เหล็กครับ
หอมจัง
อ้าวได้ทีแล้วพี่น้องกะทิก็แตกมันแล้ว
เอาหมูใส่แล้ว
สุดท้ายครับผม หนังหมูครับ
อืม
รสชาติได้แล้วพี่น้องมาเด้อครับเด้อแกงขี้เหล็ก สูตรคุณยายทองหยิบนะครับ วันนี้กินกับข้าวสวย ก็เดี๋ยวให้เดือดอีกสักหน่อยนะครับเพื่อให้หนังหมู ยุ่ยๆสักหน่อย เดี๋ยวเตรียมซอยพริกน้ำปลาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆครับผม มาเด้อครับเด้อข้าวแลงนำกันครับผมแกงขี้เหล็กหนังหมูครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม หนังหมูก็เปื่อยแล้วนะครับ ถ้าบางคนก็แกงใส่หนังควายก็ได้นะครับแล้วแต่คนชอบนะครับ แกงได้สองแบบนะครับบางคนก็ถ้าแบบอีสานบ้านเฮาก็ไม่ต้องใส่กะทินะครับใส่ใบยะนาง ใส่หนังรักนะครับ ผมอำลำพี่น้องเอ้ยแซ่บขนาดครับผม ว้ายหอมมาก มาเลยครับเด้อข้าวแรงนำกันครับผมลุงเอ็กพาแซ่บนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมแกงขี้เหล็ก ฝีมือคุณยายทองหยิบนะครับกับข้าวมื้อแลงครับผม มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันครับผม ขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมครับลุงเอ็กพาแซ่บขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ อยู่ดีมีแห้งด้วยครับพี่น้องคลิปนี้ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆน้องๆนะครับใครนึก เมนูไม่ออกก็มาบ้านลุงแอ๊กพาแซ่บนะครับกับข้าวเยอะแยะนะครับมีแต่กับข้าวนะครับข้าวไม่มีครับผม พายกระติบเข่ามาเด้อพี่น้องแซ่บๆครับผมสวัสดีครับ